สวัสดีค่ะ ชื่อปริมค่ะ กันตวรรณ คุณปลื้ม อายุ 22 ปีค่ะ จบการศึกษาจากคณะสถาปัตยกรรมศาสตร์ สาขาออกแบบนิเทศศิลป์อินเตอร์ จุฬาลงกรณ์มหาวิทยาลัยค่ะ ตำแหน่งในทีมก็คือเป็นรองประธานสโมสรค่ะ ก็คือดู ภาพรวมบริหาร แล้วก็ดูทีม ดูเรื่องคอนเทนต์ของทีมค่ะ ดูเพจดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ เล่นเกมตั้งแต่เด็กอะค่ะ เล่นเกมมาเรื่อยๆ เหมือนเด็กทั่วไปเล่นเกมออนไลน์อะไรเงี้ย พอโตมาก็ เลยเหมือนได้เห็นว่ามันมีการแข่งขัน มีอีสปอร์ตอะไรเงี้ยค่ะ ก็เริ่มสนใจแล้วก็เหมือนคุยกับที่บ้าน เพราะว่าเห็นว่ามันก็เป็นกีฬาเหมือนกันอะไรเงี้ยค่ะ ก็เลยพอเรียนจบก็เลยได้มาทำทีม ชอบเล่น ROV ค่ะ เพราะว่าเป็นเกมที่แบบว่าต้องใช้ความคิด แล้วก็สนุก แล้วก็เห็นว่ามันมีการแข่งขัน มีทัวร์ใหญ่อะไรเงี้ยค่ะ แล้วคนก็เล่นเยอะกำลังเป็นกระแส จุดเริ่มต้นของ MS Chonburi เริ่มมาจากเมื่อประมาณ 2 ปีที่แล้วได้ทำ PES ค่ะ PES ไทย Elite Pro แล้วก็ตอนนั้นได้มีโอกาสได้ทำร่วมกับทีม MS Cyberus แล้วก็พอหนูเรียนจบเนี่ยก็อยากจะต่อยอดในการทำ e-sport ก็เลยได้มีโอกาสร่วมลงทุนกันจนเป็น MS Chonburi ในทุกวันนี้ค่ะ มี PES ค่ะ FIFA PUBG Marvel ROV Dota 2 แล้วก็ Hearthstone ค่ะ ส่วนผลงานก็ FIFA เราก็เพิ่งได้แชมป์ FIFA Online 4 Best of Europe ค่ะ แล้วก็ PUBG ก็เพิ่งได้แชมป์ Pro League รายการใหญ่เลยค่ะ ตอนนี้ก็กำลังแข่ง รายการต่างประเทศ APAC อยู่ค่ะ ก็จริงๆ พอได้มาทำทีม จริงๆทำทีม e-sport แข่งขันเนี่ยยังไงเราก็ต้องหวังให้ ได้มีผลงานที่ดีอยู่แล้ว อยากเป็น top อยู่แล้ว แต่ว่าเราก็ไม่ได้กดดันจนถึงว่าจะต้องเอาไปเปรียบเทียบกับทีมฟุตบอลหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็คือทำให้ดีที่สุด เป้าหมายก็เราอยากให้ทีม MS Chonburi เป็นทีมระดับท็อปในทุกๆเกมได้แชมป์อะไรเงี้ยค่ะ แล้วก็อยากให้ทีม MS Chonburi ได้ไปในระดับ international ในทัวร์ระดับเอเชีย หรือไม่ก็ระดับโลกอะไรเงี้ยค่ะ ก็ตอนนี้ ในหลาย ๆ เกมของเราก็มีการแข่งขันออนไลน์ มีทัวร์นาเมนต์ออนไลน์อยู่เรื่อย ๆ นะคะ ไม่ว่าจะเป็น PES Marvel หรือเกมอื่น ๆ FIFA อะไรเงี้ยค่ะ ก็ยังไงฝากติดตามที่เพจ MS Chonburi ช่วยเชียร์ทีม MS Chonburi กันด้วยนะคะ